สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมดังนั้นทุกราศีดูได้เลย ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลาค่ะ เปิดดูตอนไหนก็ได้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวม พลังงานและคำทำนายก็มีทั้งตรงและไม่ตรง ให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มดูพลังงานทางฝั่งของคุณกันก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตนเอง หลายๆคนเริ่มที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้เลือกให้พิจารณานะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ในตอนนี้มีความเข้มแข็งขึ้นเยอะ แล้วก็ต้องการอะไรที่มันชัดเจนตรงไปตรงมาเท่านั้น ที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ อะไรที่คุณสามารถที่จะช่วยเหลือหรือว่าให้ได้ คุณก็จะเป็นฝ่ายให้เขาซะมากกว่า ความรักที่คุณมีเป็นความรักที่ตัวคุณเองนะคะ ไม่ได้รับความเท่าเทียมในความสัมพันธ์ คุณจึงมีการตัดสินใจหาความชัดเจนให้กับตัวเอง ต้องการคำตอบ หลายๆครั้งคุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้สามารถดำเนินต่อไปได้นะคะบางครั้งปัญหาที่คุณมีอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางความแตกต่างหรือว่าเรื่องการเงิน หรือว่าครอบครัวระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ หลายๆเรื่องที่ถาโถมเข้ามา ตัวคุณก็ไม่ย่อท้อนะคะ ซึ่งคุณก็รู้สึกค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรเลย กับความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่นัก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานทางฝั่งของเขากันนะคะ พลังงานทางฝั่งของเขาจะเป็นคนที่ ขยันทำงานหรือว่าเป็นคนที่ได้ออกไปทำงานนอกบ้าน นอกถิ่นกำเนิดของตัวเองก็ได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะช้านะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเขาอาจจะเหมือนมีปัญหาทางด้านของการเงินด้วย รวมทั้งเป็นคนที่ยังไม่สามารถที่จะเติมเต็มความรักหรือว่าดูแลเอาใจใส่คุณได้ดีพอ ที่ผ่านมาเขาเหมือนกับยังไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ บางทีคุณคบเขาไปคุณรู้สึกว่าเรา ตกลงแล้วเราเป็นอะไรกันแน่แบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวเขาในตอนนี้ได้นิ่งเงียบจากคุณไปนะคะ เขาเลือกที่จะเว้นระยะเว้นความสัมพันธ์กับคุณไว้นะคะแล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ดังนั้นช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็จะเงียบ แต่ว่าโดยปกติแล้วเขาเป็นคนที่ จริงๆแล้วเป็นคนที่ทำอะไรเป็นกิจวัตรนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันเหมือนกับว่าในบางครั้งตอนที่คุณคบกับเขาอะค่ะ เขามักจะทำในสิ่งที่เป็นรูทีนเสมอ เป็นกิจวัตรเสมอ เช่น ถ้าเกิดว่าเขาโทรหาคุณ เขาจะโทรหาคุณเป็นเวลา ที่ค่อนข้างที่จะเดาได้แบบนี้ คือเมื่อก่อนความสัมพันธ์มันมีความสม่ำเสมอนะคะ หรือเรียกได้ว่าเสมอต้นเสมอปลาย แต่หลังๆมาคุณเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่คุณเท่าที่ควรนั่นเอง แล้วก็ทำตัวเหมือนกับ สถานะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ซึ่งหลังๆมาคนคนนี้จะมาโฟกัสในเรื่องของการเงินของเขา ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว พลังงานของเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่รับงานเอง หรือว่าคนที่กำลังพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเองให้มีความครบทุกด้านก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอทราบความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณค่ะ จริงๆแล้วความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณยังมีความรู้สึกที่ยังชัดเจนอยู่นะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาคืนดี ขออภัยสำหรับเสียงนะคะต่อ ก็ถ้าให้ดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ ในความ สงสัย ที่เกิดขึ้นในใจของคุณถามว่าเขารู้สึกเช่นไร ตัวของเขานะคะ ในช่วงที่นิ่งเงียบจากคุณไป เขามีความรู้สึกว่าอยากที่จะกลับมา คนคนนี้จะกลับมานะคะ เขาจะเริ่มติดต่อหาคุณ เพราะว่ายังไงแล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังตัดคุณไม่ขาดอะค่ะ แล้วก็ส่องมองคุณอยู่บ่อยๆด้วย ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันมีความนิ่งเงียบ มีความไม่ชัดเจนนะคะ คนคนนี้เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ หากเคยห่าง เคยไม่คุยกันไปพักหนึ่งนะคะ เขาจะกลับมาเองค่ะ แล้วก็จะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ จะมีการเข้ามาเคลียร์ใจนั่นเองนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณอยู่ ยังรักคุณอยู่เลย เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคุณนิดนึง ความรู้สึกของคุณในตอนนี้คือคุณค่อนข้างที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวให้มีความอยู่ดีกินดีสุขสบาย คุณต้องการที่จะสร้างฐานะของตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักในตอนนี้อาจจะลดน้อยลงไปบ้างนะคะ ตัวคุณในตอนนี้คือเหมือนกับ drop drop ลงแล้วก็หันมาโฟกัสเรื่องการทำมาหากินความร่ำรวย ความมั่นคงในครอบครัวซะมากกว่านะคะ อ่าเดี๋ยวขอดูสรุปกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันแล้วกันนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกนะคะว่าเขาจะกลับมาติดต่อหาคุณยังไงแล้วก็จะมีการเคลียร์ใจกันนะคะ ความสัมพันธ์ในในในช่วงเวลานี้นะคะ คุณก็ยังเป็นคนในใจของเขาอยู่ดี ยังเป็นคนที่เขาปรารถนาที่จะสานความสัมพันธ์ ถ้าให้ดูแล้ว ความรู้สึกที่เขามีกับคุณก็ยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังรักกันอยู่นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเหมือนกับมีปัญหา ทางด้านการเงินของเขาก็ได้หนี้สินอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ทำให้เกิดความนิ่งเงียบกันไปนะคะ หากคุณกำลังรอคอยใครคนหนึ่งอยู่ คนคนนี้จะกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ